เล่นเงาตอนกลางคืนมีโอกาสเจอผีได้จริงหรือไม่ ผมเชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะเคยได้ยินคำเหล่านี้จากคนเฒ่าคนแก่ ว่าการเล่นเงาตอนกลางคืนเนี่ยจะมีโอกาสทำให้เราเจอผี ถ้าเรามามองมุมมองในความเชื่อ คนโบราณเขาเชื่อกันว่า การเล่นเงาตอนกลางคืนจะทำให้ผีหรือวิญญาณร้ายสามารถมองเห็นเราจากเงา และจะคอยติดตามหลอกหลอนในตอนที่เรานอนหลับ แต่บางความเชื่อก็บอกมาว่า การเล่นเงาตอนกลางคืนนั้น อาจจะทำให้เงานำเด็กไปอยู่ด้วย ซึ่งทำให้พ่อแม่หาเด็กไม่เจอ แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเมื่อตะกี้นี้ มันเป็นแค่ความเชื่อหลอกเด็ก มันไม่ใช่ความจริง เพราะเหตุผลที่แท้จริงของการห้ามเล่นเงาตอนกลางคืนก็คือ เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กเสียขวัญ ซึ่งถ้าเด็กเล่นเงาตอนกลางคืนเนี่ยก็อาจจะเก็บไปฝันร้ายได้ และอาจจะทำให้เด็กนอนผวา หรือร้องไห้ตอนกลางคืนโดยไม่ทราบสาเหตุ สรุปคือการเล่นเงาตอนกลางคืนนั้น ไม่สามารถทำให้เราเจอผีได้จริง ๆ หรือถ้าใครเคยเล่นแล้วเจอจริงๆเนี่ยให้รีบมาบอกผมโดยด่วนเพราะผมจะรีบกลับม